ต้นกล้วยต้นอ้อยทำยังไงก็ได้นะฮะทำยังไงก็ได้
โอ้เพื่อนเจ้าสาวเยอะจังเลย
ให้เพื่อนเจ้าสาว
ฮะ อ่า
อันนี้นี่กล้วยน้อยใจเพื่อนเจ้าสาวทำอะไรก็ได้อ่ะเออ
เพราะว่าต้น
โอ้
ต้นกล้วยต้นอ้อยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความ
ใช่
อย่างต้นกล้วยเนี่ยนะต้นอ้อยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความหวานทำให้ความรักหวานชื่นนะครับโอ้โหแล้วต้นกล้วยเนี่ยเป็นต้นเป็นพืชที่เจริญงอกงาม
ใช่ ใช่ ถูกครับ
ได้ไวนะครับปลูกได้ทุกสถานที่นะครับบ่งบอก
เพื่อน
ไหนเพื่อนเจ้าสาวเยอะ
ถึงความเจริญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วอยากเห็นเพื่อนเจ้าสาวเต้นก่อนไหม
จังเลย
เออ เมื่อคืนเห็นแล้วเหรอ เขาเบื่อยังเบื่อเพื่อนเจ้าสาวยัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ไม่ยอมด้วยนั่งนิ่งยืนนิ่งด้วย
อย่าอย่าต่อรองกันเองไปต่อรองกันโน่นแถวโน่นนะ
คุยคุยทางโน้นคุยทางโน้น
พี่คุยกับเขาดีๆนะครับตำรวจทางนั้นเดี๋ยวเจอข้อหาติดสินบนอีก
เออ
พี่เคลียร์เคลียร์ให้ดีนะพี่นะ โอ้โห นี่อันนี้
อ่า
อันนี้พ่อเจ้าสาวนะครับบอกว่าไม่พอเอาไปอีกถ้าไม่พอบอกพ่อว่างั้น
เออไม่พอบอกพ่อ
บ่าวแผนบอกไม่พอบอกพ่อ อ๋อได้ได้ได้ครับโอ้โหสาธุครับแม่ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับใครทำของมีค่าหล่นหายนะครับอย่าเสียอกเสียใจนะครับเพราะว่าของนั้นอยู่ที่ผมแล้วแม่เขาเก็บได้
อ๋อ
นะครับ
เอาเพลงลงให้นิดหนึ่งฮะ
เอาเพลงลงหน่อย
กล้วยอ้อยเพื่อนเจ้าบ่าวบอกว่า
เออ ขอบคุณขอบคุณเออเออเออ
เพลงลงนิดหนึ่งฮะ
เออ ตอบเพลงนิดนึงอ่า
เขาบอกว่าอยากให้เพื่อนเจ้าสาวทุกคนตรงนี้ที่แต่งชุดเนี้ยเต้นให้ดูก่อนถึงจะยอมรับด้วยรับน้ำ
เนี่ยลูกชาย นี่
อ่ะขอเพลงมันๆหน่อยเพลงมันๆ
นี่ลูกชายใครครับ เอาไม่ใช่อ่ะโอ้
อ่ะขยับเลยลูกขยับไปเลยฮะ
จี้จี้จี้
อ้าว
เฉพาะจี้ใช่ไหมครับอ๋อ
สองแถวเพื่อเพื่อนเพื่อเพื่อน เออ
ผมคิดว่าแม่เก็บมาแล้วอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใหญ่เอาเก็บของแม่ใหญ่ไว้เดี๋ยวใครเจอจี้นะครับใจเย็นๆใจเย็นอ๋อจี้เอาไปไปไปตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋ออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรคงจะอยู่แถวนี้แหละฮะ
คือ ช่วยดูเพลงมันมาโจ๊ะๆให้เพื่อนเจ้าสาวหน่อย ขอดูเพลงโจ๊ะๆให้เพื่อนเจ้าสาวหน่อย เพื่อนเจ้าบ่าวอยากดูเมื่อคืนนี้เมาดูไม่ทัน
โอ้สาธุสาธุ ขอบคุณมากขอบคุณมากน้องแม่น้องอ้าว
อ่ะ สายย่อเอาเลยลูก
เมื่อกี้ทำอะไรเข้าไว้รับผิดชอบผลของการกระทำด้วยเต็มที่อ่า
เออ
เอาไม้เอาไม้ไว้นิดเอาเอาเอา
เอาเลยลูกเอาเลยเร็ว
เอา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 ให้สาแก่ใจ
เต้นเลยลูกเต้นเลยคนเยอะแยะอายอะไร เออเออ แล้วเพื่อนเจ้าบ่าวจะยืนดูดูกันนิ่งเฉยเลยเหรอ มามามา เพื่อนเจ้าบ่าวไม่ มีอารมณ์เลยเหรอออกมา
พี่ตั้มพี่ตั้มสงสัยเพื่อนเจ้าบ่าวยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เออเพื่อนจะบอกไม่ถึงแน่เลย
สงสัยยังไม่ถึง
เฮ้เฮ้ มามา มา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 เพื่อนจะบ่าวมาเร็ว เฮ้เฮ้ เออ นั่นแหละ
เริ่มเก็บออกมาแล้วหนึ่งสองสาม
เนี่ยแล้วแล้วทั้งร้อยมีแค่สามคนเลยเหรอ มามามา
ใครไงไม่รู้
เฮ้เฮ้
เดี๋ยวนี่ดูลีลาเพื่อนเจ้าบ่าวก่อน
เอาละได้ได้อ้อยมาต้นหนึ่งแล้ว เออมันต้องแบบนี้ เฮ้เฮ้เฮ้ เอา เอา อ่ะได้กล้วยไม้ต้นหนึ่งแล้วเออ
เหลือหนึ่งนี่
เออเหลืออีกสองต้นเหลือกล้วย เหลืออย่างละหนึ่ง
เอาเพื่อนเจ้าสาว
เอาเข้าไปเพื่อเจ้าสาวเข้าไปเต้นเข้าไปหลอกล่อใช้มันยาหญิงหลอกล่อเข้าไปลูก
เพื่อนเจ้าบ่าวบอกขอแบบตาเด็กหอยแกงโกบกับโกบเลย
ว้าว
เพื่อนเจ้าบ่าวชอบตาเด็กหอยกับโกบเลยค่ะ
เออ เฮ้ยเพื่อนเจ้าบ่าวเองก็ยอมยอมเถอะสาวไปยืนล้อมรอบอย่างนั้นให้ก้อยเขาไปเถอะ อ่ะ เหลือเหลือกล้วยต้นหนึ่งฮะ
โอ้ โอ้โหต้องต้องชื่นชมในความสามารถของเพื่อนเจ้าสาว
เออ
เอาเอาเอาออกพลาดแล้ว
โอ้ เดี๋ยวตบมือดังๆให้เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยครับ
อ่า อ่าเยี่ยม และแล้วนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสาวๆเพื่อนเจ้าสาวสาวๆรถเด็กก็คว้า
เรียบร้อย
สิ่งของมงคลนะครับก็คือต้นกล้วยอ้อยเป็นที่เรียบร้อยเอาขึ้นมาเลยลูกเอามาตรงนี้เอามาตรงนี้เอาไว้ตรงนี้เอากล้วยอ้อย อ่าต้นกล้วยอ้อยนี่นะครับอ่าขึ้นมา